คุณผู้ชมครับ วันนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น บ้านนี้เป็นบ้านฉายาว่าบ้านขยะครับ ไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้
โคตรเหี้ย
โคตรเชื่อ อยู่ดีเมื่อกี้ผมกำลังนอนกลางวันอยู่นะครับ อยู่ประมาณช่วงเที่ยงเลย เป็นเที่ยงที่กำลังฝันดีมากแล้วอยู่ไอ้บูมก็ตะโกนไอ้เจมส์ ไอ้เจมส์กูอะไร เกิดเรื่องใหญ่แล้ว กูก็งงเรื่องอะไรวะบูมมึงลองตะโกนเหตุการณ์ได้ว่ามึงตะโกนหากูยังไง
ไอ้เจมส์
เฮ้ยมันดังไม่พอ มันเดือดกว่านั้น มันเดือดมาก
มันดังกว่านี้ประมาณ2 เท่า
แบบไอ้เจมส์ไอ้เจมส์เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ผมก็ตอบกลับมาอะไรมีอะไรยังไม่รู้เรื่องเลยนึกว่ามีอะไรแบบน่าสนใจนึกว่ามีอะไรสนุกเว้ย ไม่สนุก ลงมาเว้ยคุณผู้ชม นี่คือ น้ำนะที่รั่วออกมา มันรั่วมาจากห้องครัวอันนี้คือห้องครัวไอ้หัวครัวขยะเว้ยแล้วมันก็ไหลออกมาคุณผู้ชมไหลแล้วไหลออกมา แล้วมันก็เข้าไปในห้องบูมเว้ย เริ่มต้นคือบูมมันนั่งเล่นเกมอยู่ แล้วบูมมันก็รู้สึกว่า อะไรนะ
ไฟมันดับ
ไฟมันดับเอ๊ะทำ
อยู่ก็ไฟดับเว้ย
อยู่ๆก็ไฟดับแต่คอมยังติด
แต่คอมมี2เครื่องเครื่องซีกซ้ายเครื่องซีกขวาเครื่องซีกซ้ายดับเลย
อ่ะ อ๋อด้วย อ๋อแล้วมันติดอยู่ใช่ไหม
มันติดอยู่เครื่องนึงเว้ย แต่เครื่องซ้ายดับ
แล้วก็เลย
แล้วก็เกิดอะไรขึ้นถ้าไปตีกูแฉะเว้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยตีนแฉะ
ถ้าไปตีกูแฉะว่ากูไม่ได้ทำน้ำหกได้ป่ะกูเลยเปิดประตูมากูได้ยินเสียง บอกมาเอาไอ้เหี้ยน้ำทะลักโคตรเหี้ยนะพุ่งตีนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูอยากเปิดให้เด็กก็ดูอะ <laughs> ทำไงดีวะกูอยากเปิดให้เด็กดูว่าดาวมันรั่วมายังไง
อะไรกูเปิดได้ไปถ่ายไป
ได้เลยมันต้องเปิด2ที่นะพี่ปิดวาล์วบ้านไว้2อันเลย อ่ะคุณผู้ชมนี่คือปั๊มน้ำอันใหม่นะครับซื้อมาวางไว้ที่บ้านบ้านนี้แต่ก่อนนี้โอ้โหที่เก็บน้ำปีศาจมากๆนะฮะตอนนี้ก็เลยพัฒนาบ้านก็เลยแบบซื้อมาเป็นปั๊มน้ำชั้นดีนะครับแต่ว่าตอนนี้คือต้องรีบปิดวาล์วไว้นะต้องเรียกช่างมาดูด่วนเลยช่างครับผมรบกวนเปิดวาล์วนิดนึงครับ ปั๊บเปิดเลยฮะเปิดเลยฮะเปิดแล้วใช่ไหมครับแล้วเมื่อกี้คือปั๊มน้ำเนี่ยมันปั๊มเข้าบ้าน เมื่อกี้มันปั๊มเข้าบ้าน โอเคครับเราจะมาดูกันข้างล่างบ้าน เรามาแล้วไอ้เหี้ย เราพอ ปิดปิดปิด ไอ้เหี้ยผม ตี มันออกมาอย่างนี้ โอ้ my god โอ้ยังมีกระปิดกระปอยพอแล้ว ช่วยด้วยโอ้ กระปิดกระปอยกระปิดกระปอย เคยเฮ้ย อะไรหาพ่อ ปิดอันนี้ก่อน ไอ้เหี้ยโคตรเลง
ถ้านอนนะมึงนะ
สมมติถ้ามึงเหล่าทำไงดีวะ
เข้าบ้านเลยกูเป็น ลมเลยเป็นลม
กูจะตายกูอุตส่าห์เพิ่งถูกูอุตส่าห์เพิ่งจัดมาเยี่ยแม่งฉลองเฉลิมฉลองวันวาเลนไทน์ด้วยซุปเปอร์วาเลนไทน์ที่โผล่มาอย่างงี้เลยทำไงมันดีวะ ต้องให้ช่างนะ ต้องให้ช่างจัดการ
ทุบทิ้งแม่งเลย
ทุบที่ <laughs> จริง
มีทำเหี้ย
คือตรงเนี้ยมันสุดมากครับคือที่อันนี้ที่ล้างจานผมเปลี่ยนใหม่นะถ้าใครจำได้แต่สุดท้ายเหมือนบ้านเนี่ยมันไปตันอะไรไม่รู้แล้วมันแก้ไม่ได้เว้ยผมเอาไอ้ตัวคลีนท่อมาละมาใส่นะฮะก็เลยแบบใช้การไม่ได้นะฮะคือครัวขยะนี่คือตรงที่ล้างจานนี่โบรเคนมากๆไม่อยากจะคุยนะถ้ายังไม่รวมค้างคาวที่ตายมาแล้ว3 ปีนะแต่ว่าผมห้ามให้ใครเอาออกนะ คือช่างหรือว่าเพื่อนบ้านใครเข้ามาใครเอาค้างคาวผมออกผมโกรธมากนะอันนี้ก็จะเป็นสภาพน้ำเมื่อกี้ครับ คือจริงๆคือมันมีหัวก๊อกเว้ยจริงๆมันจะเป็นก๊อกอันนี้นะครับมันออกเป็นสปริงเกอร์เลยคุณผู้ชมเห็นไหมมันจะออกเป็น อย่างเงี้ยแล้วกระจายไปทั่วห้องเลยกระจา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 ยจนไฟดับไฟอะไรไปหมดโอ้นี่บูมตักไปเยอะมาก
หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม เหลือแค่ถูนะฮะ คือเวลาปกตินะครับบ้านนี้นะเวลาที่ฝนตกนะฮะฝนตกแรงๆเลยฤดูฝนเนี่ยจะเป็นมหันตภัยของบ้านนี้ที่สุดนะเพราะว่าบ้านเนี่ยมันทรุดมันเอียงครับคุณผู้ชมครับ สมมติว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเอาน้ำไปหยดตรงนั้นนะเทขวดน้ำสักขวดหนึ่ง มันจะไหลไปที่มุมนั้นนะใครไม่เชื่อเดี๋ยวผม สาธิตให้นะฮะ สาธิตบ้านตัวเองด้วยการ ผมจะเทน้ำนะครับเนี่ย เทตรงนี้ คุณผู้ชมเห็นไหมว่าน้ำมันจะไหลเห็นไหมฮะ น้ำจะไหลไปทางโน้นคือบ้านมันเอียงหนักมากครับมันทรุด ผมก็เลยไม่รู้ว่า บ้านนี้จะพังตอนไหนนะฮะคือโครงข้างล่างเนี่ยเห็นไหมเข็นเก้าอี้ไปมันก็จะพยายามจะไหลไปที่มุมนั้นมากเพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ที่มันมีตู้อยู่ตรงเนี้ย พวกตู้ตรงนี้เราจะไม่สามารถตั้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะเพราะว่าน้ำมันจะมาขังตรงนี้ปั๊บ มันจะเป็นเชื้อราแล้วหนูก็จะมานะอันนี้คือเคลียร์ปั๊บก็ต้องถูข้างล่างออกให้หมดนะครับก็เลยสะอาดแบบนี้นะฮะอันนี้เดี๋ยวมาถูน้ำให้นะครับโอ้โหสาธิตกับบ้านตัวเองเลย นะแล้วก็หลักๆเลยคือที่ผมพูดว่ามันคือมหันตภัยฤดูฝนเนี่ย คือข้างบนบ้านนะฮะชั้น3มันมีรูรั่วคุณผู้ชม นะฮะพอฝนมันตกปั๊บ น้ำก็จะไหลลงมานะฮะไหลลงมาจากตรงซี่บันไดตรงนี้นะ คุณผู้ชมเห็นไหมมันมาจากตรงนั้นไอ้ตรงที่มันแสงก็คือมันจะมีรูรั่วออกมานะน้ำก็จะไหลลงมาเว้ย ไหลตามมันตรงบันไดนะแล้วก็จะมาขังตรงหน้าห้องบูมอยู่ดีเว้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ ฝนฤดูฝนเนี่ยผมจะเกลียดมากเลยเพราะว่าต้องมาตักน้ำตรงนี้เว้ยแล้วก็เหม็นเน่าเป็นแอ่งอยู่ตรงนี้แน่ส่วนบูมก็จะบางทีก็จะน้ำไหลเข้าห้องเลยซ้ำแต่วันนี้แม่งพีคจริง
วันนี้สุดยอดเลย
วันนี้เราสุดยอดเลยเว้ยตะโกน <laughs> ฝันดีนี่ก็บูมมาเรียกมาในฝันไอ้เกม
เปิดคัทเอาอะไรก็ไม่รู้เปิดคัทเอา
อ๋อเออว่ะ
ให้เด็กดูด้วยจะได้รู้บ้านนี้เป็นไง
โอ้โหเออใช่อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดระบบไฟบ้านนี้ดูนะครับอันนี้คือระบบไฟบ้านนะฮะ ระบบไฟบ้านคือแบบนี้เว้ยคุณผู้ชมเห็นเนี่ยคุณผู้ชมจะแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ย
สายแม่งแบบช็อตพ่อมึงตายได้
<laughs> ช็อตพ่อตายได้ก็สายไฟอย่างที่เห็นนะครับก็คือถ้ามี สมมุตินะบูมนะ ดูสมมุติ worst case ที่สุดเลยบูมมืดๆอยู่เนี่ยสมมุติอันนี้คือห้องน้ำข้างล่างเว้ยเป็นห้องน้ำที่ปิดตายนะครับ ปิดตายมากๆถ้าสมมุติไอ้เชี่ยฝักบัวมันตูมขึ้นมา แล้วมันกระจุยกระจายไปเอาน้ำไปโดนวงจรตรงเนี้ย ผมว่าไฟไหม้บ้านคงจะไหม้ยาวเลยนะเพราะว่า ตรงนี้คือมันไม่ได้กันน้ำเลยนะครับส่วนห้องตรงนี้นะครับเป็นห้องน้ำ ที่อยู่ข้างๆของห้องบูมเลยห้องบูมคือชิบหายไปละน้ำเข้าไปละต้องเคลียร์ที่นอนออกนะครับบูมนอนพื้นเนี่ยเพราะว่าเนี่ยฟูกอะไรพวกนี้น้ำเข้านี่คือแบบเรื่องวิกฤตแล้ว นะครับอันนี้เป็นห้องน้ำข้างล่าง ซึ่ง อันนี้เป็น double โถนะฮะ double ขี้นะครับเราสามารถขี้ได้พร้อมกัน2คนนะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่ Amazing มาก <laughs> ขี้พร้อมกัน2คนคืออะไรวะ นะครับแล้วอันนี้ท่อนี้จะเป็นท่อต่อมาจากข้างบนด้วยแล้วข้างหลังนะที่เป็นท่อระบายน้ำก็ทุบไปงั้นนะฮะวันๆก็ว่างๆอาจจะมีพวกงูอะไรมาเยี่ยมหรือว่าพวกหนูอะไรก็จะเข้ามาทางนี้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่Amazing มากนะฮะผมก็รักในบ้านนี้สุดๆเลยนะครับใครว่าบ้านผมด่าเลยนี่คือสถาปัตยกรรมบ้านผมเลยนะ ส่วนนี้ก็จะเป็น ชักโครกนะฮะที่อาจจะดูต่ำไปนิดนึงนะคุณผู้ชมเห็นขวดน้ำนี่ไหมนะต่ำระดับขวดน้ำเลยนะอาจจะเป็นชักโครกไว้สำหรับ คนแคระนะฮะผมก็คิดไว้ในเรื่องแฟนตาซี อันนี้สภาพห้องบูมครับ
โอ้แม่งซัดมาไหลรวมกันหมดเลยเว้ย
ใช่ไหมมันเข้ามากองมันบ้านมันเอียงเมื่อกี้ไง
เอียมันเอียมาฝั่งนี้บ้านอะ
มันเอียงไปทางนี้นะมันก็เลยเข้ามุมพอเข้ามุมปั๊บที่นอนบูมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอ้โหนี่เนี่ยซับน้ำนี่คุณผู้ชมเห็นรอยคราบน้ำใช่ไหมครับไหลไป
เรียบร้อย
สุดเลยนะเนี่ยสุดจริงๆอะตรงนั้นมีน้ำเป็นนองเลยเป็นหนองน้ำเลย
กล่องพวกนี้ต้องเอามาตั้งกันสายเน็ตไว้เหี้ย
โอ้โหนี่สายเน็ตใช่ไหม
คือบ้านแม่ง นี่บ้านมันนั่นมันตั้งแต่สมัยก่อนแล้วเหี้ย จะแก้ยังไงอะ ไม่ใช่บ้านเราตั้งแต่ก่อนนะ
อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนหมด
เปลี่ยนเดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่นะ
นะครับต้องซื้อใหม่
ต้องซื้อใหม่หมดเลยเว้ย
ทั้งหมด แล้วก็ต้องเคลียร์แล้วก็ต้องถู ต้องทุกอย่างเลยเนี่ย
ทำรู้หมดแล้ว
อาจจะต้องซื้อเตียงยก
เตียงยกใช่
เตียงยกไม่นอนแล้วครับพื้น อยู่ไม่ได้นะครับ น้ำไหลจอกๆออกไปแล้ว เฮ้ย ซัดจริงเลย เอาล่ะ แก้ปัญหานะครับ ปัญหาของ ที่มันรั่วออกมาเลยคือ ปั๊มน้ำที่เห็นเมื่อกี้นะต้นคลิปมันดีเกินไปเว้ย เพราะปกติปั๊มน้ำบ้านเนี้ยมันเก่าแก่มากมันเลยแบบ วิ่งน้ำวิ่งไม่แรงนะครับแต่พอเปลี่ยนปั๊มมาเป็นปั๊มแรงปั๊บเนี่ย พวกท่อที่มันเก่านะครับมันจะเสื่อมสภาพแล้วก็รับแรงดันน้ำไม่ไหวเว้ยเพราะฉะนั้น ก๊อกที่เหลือเนี่ยก็มีโอกาสที่มันจะระเบิดตูมออกมาได้เลยนะครับเป็นเพราะว่ามันเก่าเกินไปแล้วก็ไม่ยอมอุดเอาไว้นะครับอันนี้ก็ให้ช่างเข้ามาจัดการ อุดเรียบร้อยนะครับ จริงๆคือมันมี ต้นสายปลายเหตุเนี่ย มันมาจากข้างหลังบ้านนี่เลย โอ้ยเปิดยังไงเนี่ย
ดันเข้าไปก่อน
ดันแล้ว ดึงไม่ออก โอ้ต้องเงือกก่อนโอเค นี่คือท่อเมื่อกี้นะฮะไอ้เส้นที่ดันขึ้นมาเว้ยแล้วมันก็ต่อจุกเอาไว้เฉยๆนะครับมันก็เลย รับแรงดันน้ำไม่ไหวแล้วก็ระเบิดออกมาซึ่งอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ ไอ้ท่ออื่นๆท่อพวกนี้ ถ้ากาวไม่ดีนะฮะเขามีโอกาสโดนดันออกมาได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น คุณผู้ชม อาจจะได้เห็นคลิป น้ำท่วมบ้านอีกรอบหนึ่ง นะพูดไปใครจะเชื่อวะ นะสมมติเล่นเกมอยู่สมมติเล่น ROV อยู่อยู่น้ำท่วมบ้านใครจะเชื่อครับไอ้เหี้ยมันนึกว่าพอสกวนตีนไงนึกว่าแบบได้คิวแล้วพอสอะไรเงี้ย นะลองคิดสภาพเล่นเกมอยู่แล้วน้ำท่วมบ้าน โอเคครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ หมดแรง ห้องบูมไม่เหลืออะไรเลย
เออ
<laughs> ไม่เหลือคือไม่เหลือเลยนะ
กูตกใจใส่หยิบเสื้อกลับด้านออกมาเลยอ่ะ
อ๋อนี่มึงใส่เสื้อกลับด้านอยู่เหรอ
เออนี่กูใส่ถูกด้านแล้วตอนแรกแม่งใส่กลับด้านเลยตกใจรีบใส่รีบเดินออกมาเหี้ยอะไรเนี่ย
อ๋อ จริงๆคือ น้องๆลองคิดนะคุณผู้ชมลองคิดนะครับ ถ้าสมมติพวกผมแม่งออกไปตกปลากันหรือไปถ่ายคลิปอะไรสักอย่างนึง
กลับมากูเป็นลมอ่ะ
จริง มันมาหมดถังอะถังกี่ลิตรนั่นแหละ น่าจะ1,000 ลิตร นะถัง1,000 ลิตร
มึงคิดดูอ่ะ20 นาทีอ่ะ ท่วมครึ่งบ้านแล้วอ่ะ แล้วเราไปอ่ะแม่งไปดิ8 ชั่วโมงไอ้
กลับบ้านมาถ้าเกิดเหตุการณ์นี้คือ
กลับบ้านมาแม่งน้ำออกมาถึงหน้าบ้านเลยไอ้
จริง น่าจะท่วมนะเพราะว่าบ้านมันต้องเอียงมาตรงนี้ก่อนแต่เมื่อกี้ไฟตัดเพราะว่าตัดมาจากห้องครัว นะมันกระจายกระจุยกระจายแล้วมันน่าจะเข้าไอ้ปลั๊กห้องครัวนะครับโชคดีมากพูดด้วยความสัตย์จริงเลยคือโชคดีมากนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์นี้แล้วเราไม่อยู่บ้านโห
ดีนะกูไม่ไปตกปลา
จริงปกติวันนี้บูมจะต้องออกไปตกปลานะฮะแล้วกว่าจะกลับก็น่าจะ 4-5 โมง
เออน้ำท่วมบ้านแล้ว
จริง
มึงลงมาก็เป็นลมเลย ลงมามึงนอนตรงบันไดเลยเนี่ย
<laughs> กูเป็นลมเลย
อยู่คนเดียวด้วย ลงมาเป็นลมเลยกูกลับมากูเป็นลมอีกคนเลย
ขา
กูนอนหน้าบ้านเลย
ไอ้เหี้ยคอม บูมคอมพังไปแล้วถือว่าเป็นการต้อนรับวันดี
ดีที่ขี้เกียจไม่ไปไหน
ดีที่ขี้เกียจนะครับวันดีที่ขี้เกียจนะครับไม่งั้นโอ้โหทั้งบ้านแล้วคุณเอ้ยผมบอกเลย
วันนี้กลายเป็นวันไม่ดีเลยกูบอก
โอเคครับวันนี้ถือว่า คุณผู้ชมก็มารับชมความซวยของผมแล้วกันซวยต้อนรับตรุษจีนเลยต้อนรับวาเลนไทน์เลยแต่ในความซวยก็ยังมีความโชคดีอยู่ที่ยังอยู่บ้านอยู่นะครับ
จะได้รู้มันเป็นตรงไหน
จะได้รู้ว่ามัน
จะได้ไม่โดนในอนาคต
อนาคตจะได้ไม่พังออกมาอีก
จะได้ไม่เป็นลมไอ้ ไม่เป็นลมแน่
<laughs> เป็นลมจริงนะเว้ยน้ำท่วมบ้านน้ำ1,000 ลิตรไอ้เหี้ยถังแม่งเขียนแบบการันตีเลยคุ้มค่าเกินราคาเต็มราคาเต็มลิตรเลยด้วย <laughs> มันออกมาเต็มเหนียวจริงๆ
มึงเอาถังอันนั้นอะแล้วมาเทให้หมดในบ้านเทหมดถังอะ
มันอย่างนั้นเลยพี่เลยบอกว่า
บ้านท่วมไปเลย ไอ้ก็เป็นตันเลยนะเว้ยน้ำ
น้ำมันตันอ่ะโอ้ยกูจะว่า <laughs> ไม่รู้จะพูดไงนะครับโอเคครับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับแก้ปัญหาได้แล้ว
ดีไม่เป็นลม
ดีไม่เป็นลมเป็นลมจริงลม
พาไปเที่ยวพาไปดูหนังไปตกปลากลับมา เบ็ดกูตกมือเลย
โอเคครับบ๊ายบายจ้า